มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ในระดับต่างๆ ตั้งแต่ท่าร่าย เชิงมวย ไม้มวย และเพลงมวย ท่าร่าย ทั้งการรุกและการรับ คือการเคลื่อนอาวุธในตัวไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ เชิงมวย คือท่าทางการใช้อาวุธทั้ง9ในการต่อสู้ แบ่งเป็นเชิงรุกได้แก่ เชิงหมัด เชิงเตะ เชิงถีบ เชิงเข่า เชิงศอก ส่วนเชิงรับได้แก่ การป้อง ปิด เปิด ประกบ จับ รั้ง ทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานของมวยไทย ไม้มวย หมายถึงการผสมผสานหลักพื้นฐานของการต่อสู้เข้ากับท่าร่างและเชิงมวย ถ้าใช้เพื่อการรับ เรียกว่าไม้รับ ถ้าใช้เพื่อการรุกก็เรียกว่าไม้รุก ไม้มวยยังแบ่งเป็นแม่ไม้ ลูกไม้ และไม้เกร็ด แม่ไม้ คือปฏิบัติการหลักที่เป็นแม่บทของการรุกและรับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบ3อย่าง คือกำลัง พื้นที่ใช้กำลัง และ จังหวะเวลาในการใช้กำลัง ลูกไม้ คือปฏิบัติการที่รองจากแม่ไม้ ปรับและผันแปรแยกย่อยไปตามการพลิกแพลงของท่าร่างและเชิงมวยที่นำมาประยุกต์ ไม้เกร็ด คือเคล็ดลับต่างๆที่นำมาปรุง เพื่อให้แม่ไม้และลูกไม้เพิ่มความพิสดารยิ่งขึ้น ส่วนเพลงมวย หมายถึงการแปลเปลี่ยนพลิกแพลงไม้มวยต่างๆอย่างต่อเนื่อง สลับกันไปอย่างพิสดาร ด้วยท่วงท่างดงามในระหว่างการต่อสู้ การใช้ศิลปะมวยไทยให้ได้อย่างชำนาญ จะต้องผ่านการฝึกเบื้องต้น ในการใช้หมัดเท้าเข่าศอกแต่ละอย่างได้อย่างคล่องแคล่ว รวมถึงการหลบหลีก ผู้เรียนมวยไทยต้องฝึกทั้งวิธีรุกและรับหลายกระบวนท่า เรียกว่าแม่ไม้มวยไทย มวยไทยเป็นศิลปะที่มีลีลาการเคลื่อนไหวสวยงาม ขณะเดียวกันก็ดุดันรุนแรง ผู้ที่ฝึกฝนเป็นนักมวยจะได้รับการอบรมสั่งสอนให้เป็นผู้มีคุณธรรม มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ ไม่ซ้ำเติมคู่ต่อสู้ ความหลากหลายของมวยไทย เป็นศาสตร์ศิลป์ที่เร้นลับ ยังยากที่จะหาจุดเริ่มต้นและจุดจบได้ แต่ในความรุนแรงที่มีเหมือนเป็นความสาปแช่งของครูอาจารย์ คือการให้ลูกศิษย์ไม่เพียงแค่คิดเรื่องการต่อสู้ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ควบคู่กันไป นั่นคือความเป็นคนที่เปี่ยมด้วยจิตใจอันดีงาม มีทั้งคุณธรรมและความรับผิดชอบ ซึ่งหากใครไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสอนของบรรพชนแล้ว จะได้รับผลตอบแทนอย่างคาดไม่ถึงเช่นกัน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ดุจ